ครับถ้าเกิดมีพื้นที่ว่างๆเนี่ยขอขึ้นเล่นผมก็ให้ขึ้นเล่นเป็นวงเปิดแบบตั้งแต่ตอนเช้าๆไม่ค่อยมีคนดูนะฮะคล้ายๆตอน Groove Rider ปีหนึ่งนะฮะแล้วก็เขาก็ได้เล่นแล้วพอปีสามเนี่ยเขาเริ่มเป็นที่รู้จักขึ้นเริ่มได้เล่นในตำแหน่งที่ดีขึ้นพอปีสี่ก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งปีห้าตอนที่อยู่ที่ Challenger Hall ที่ที่ที่
อยู่สลาแดนละมิดอ่ะ
แดนเนรมิตเนี่ย คือกลายเป็นวงที่ draw คนได้มากมายนะฮะตั้งแต่ปีหกเป็นต้นมา Scrubb เป็นโชว์ที่คนเยอะที่สุดใน
ดังเลย
Fat Fest
<laughs> โอ้ไม่น่าเชื่อ
โชว์หนึ่งนะฮะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ทุกคนก็รู้จัก Scrubb กันเขาก็เริ่มต้นแบบนี้ฮะซึ่งซึ่งใน
อ่า
Fat Fest เนี่ยมีวงลักษณะแบบนี้อยู่เยอะแยะไปหมดเลยเป็นมันก็เป็นความภูมิใจของพวกเรา
เออน่าภูมิใจนะ อืมคือหลังจากแฟตประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยคุณเต็ดก็มารวมตัวกับค่ายเพลงก็คือสนามหลวง
ครับ ใช่ครับ
สนามหลวงการดนตรีหรือสนามหลวงเฉยๆฮะ
สนามหลวงการดนตรี
สนามหลวงการดนตรีเป็นมายังไงถึงมาอยู่ที่นี่ได้
ครับ คือสนามหลวงเนี่ยเป็นแนวคิดของคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมอยู่แล้วที่จะทำหน่วยงานเล็กๆที่มีอิสระต่อแกรมมี่เนื่องจากว่าคือแกรมมี่
อืม แยกจากแกรมมี่เหรอ
คือในในในแง่แนวคิดและวิธีการทำงานแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นบริษัทในสังกัดแกรมมี่นั่นแหละนะครับคือเอ่อคือแกรมมี่ก็เป็นเป็นบริษัท
นะ
entertainment ที่ที่ใหญ่มากนะฮะก็เหมือนกับเป็นกระทรวงนะฮะมันก็มีขั้นตอนมีนโยบายการดำเนินงานที่เอ่ออาจจะเหมาะกับรูปแบบการทำงานบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันจะมีหน่วยงานเล็กๆเคลื่อนที่เร็วในการที่จะคิดที่จะทำอะไรที่มันนอกกรอบแตกต่างออกไปเนี่ยมันก็คงจะดีพี่บูลก็เลยตั้งไอตัวบริษัทสนามหลวงขึ้นมานะฮะ
อืม อืม
เราเรียกสนามหลวงกันเล่นๆภายในว่าเป็น เอ็น จี โอ
เอออ๋อ
แต่ว่า เอ็น จี โอ ของเราเนี่ยมันย่อมาจาก Non Grammy Organization นะ
อ่าอยู่ในอยู่ในตึกเดียวกันป่ะฮะ
อยู่ในตึกเดียวกันเลยครับอยู่ในแกรมมี่แต่ว่าเราเราทำเสมือนกับว่าอันนี้ไม่ใช่แกรมมี่นะฮะอะไรที่มันเป็นกฎระเบียบบางอย่างที่ที่แกรมมี่มีอยู่สนามหลวงอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้กฎระเบียบนั้นนะเช่นเรื่องสัญญาศิลปินเรื่องลิขสิทธิ์เพลงอะไรก็ตามทีนะฮะ
อืม อืม
สนามหลวงได้มีมาประมาณสองปีแล้วก็พี่บูลก็ชวนผมให้เข้าไปลองทำกันที่นั่นดู
สองปี ในฐานะอะไรคุณเต้เข้าไป
ในเข้าไปในฐานะผู้บริหารเลยครับเป็นเอ็มดี
ผู้บริหารเลยอ๋อ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราจริงๆสิ่งที่สนามหลวงทำนโยบายของสนามหลวงมันก็ใกล้เคียงกับสิ่งที่ผมถนัดที่จะทำอยู่แล้วนะฮะ
ก็คือเป็นแนวแนวแนวเพลงที่แตกต่างจากค่ายใหญ่อ่ะ
แปลกแตกต่างอะไรทำนองนั้นใช่ครับใช่ครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องท้าทายนะครับเพราะว่าเอ่อเราเราเราทำอยู่ฝั่งมีเดียมาโดยตลอดซึ่งอันนี้เรากำลังจะข้ามฟากไปอยู่ฝั่งต้นน้ำที่เขาผลิตเพลงออกมา
อืม อ่า
แล้วผลิตมาแล้วไม่รู้ว่ามีเดียจะเปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะในขณะที่เราอยู่ฝั่งมีเดียเนี่ยเราเลือกเฉพาะเปิดที่เพลงที่เราอยากเปิดได้นะ
อ่า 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 อ่า
มันก็
แต่เราน่าจะคาดเดาพอได้มั้ง
มันตอนแรกก็คิดอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าเมื่อเข้าไปทำจริงแล้วเราก็จะพบว่าโอ้โหมันยากแสนสาหัสกว่ากว่างานมีเดียเยอะเลยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราเราอยู่มีเดียมาตั้งเกือบยี่สิบปีแล้วนะฮะเราก็คุ้นชินแล้วแต่ว่าฝั่งค่ายเพลงเนี่ยคือ ในการที่จะทำอัลบั้มขึ้นมาชุดหนึ่งคือคือเราอยู่ฝั่งมีเดียเนี่ยอาทิตย์หนึ่งมีเพลงใหม่ส่งมาให้เราสิบเพลงเราก็รู้สึกว่าแต่ละเพลงนั้นมันก็อย่างนี้ฟังแล้วบางทีเราฟังครึ่งเพลงเราไม่ชอบเราก็ไม่เปิดแล้วอะใช่ไหมฮะ
อืมอืม
แต่ว่าฝั่งที่เขาทำค่ายเพลงเนี่ยกว่าเขาจะได้มาแต่ละเพลงเนี่ยมันเริ่มคิดกันตั้งแต่วันที่เราเดินไปเห็นศิลปินไอ้หมอนี่มันร้องเพลงดีไหมมันควรจะทำอย่างไรต่อไปหรือศิลปินบางคนเดินเอา
อืม
demo มามาให้เราฟังมันต้องผ่านการขัดเกลาอีกมากเลยกว่าจะเสร็จออกมาเป็นตัวเพลงแล้วส่งไป
อืม
ดังนั้นเนี่ยโหมันมันกลายเป็นว่าผมเริ่มต้นจากศูนย์เลยคือไอ้ไอ้ความรู้สึกที่เราคิดว่าเรารู้หมดแล้วเรื่องเพลงเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องหางอึ่งมากเลยเมื่อเทียบกับสิ่งจริงๆที่คนที่เขาทำงานค่ายเพลงเขาทำกันอยู่คือผมมาอยู่ฝั่งนี้แล้วปุ๊บ
อืม
<coughs> ผมจะรู้สึก ชื่นชมแล้วก็ นับถือคนที่อยู่ในวงการเพลงมากๆเลยนะครับ
อืม
โดยเฉพาะกับสภาวะทุกวันนี้ที่คน
แข่งขัน
คนไม่ค่อยซื้อของจริงกันแล้วนะฮะ
เออมันแข่งขันกันทุกรูปแบบเลย
ใช่ครับซีดีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแทบจะไม่ซื้อกันแล้วแล้วก็การโหลดก็ยังเป็นเรื่องของการโหลดผิดกฎหมายซะเป็นส่วนใหญ่นะ
อืมอืม อืมอืม
ในขณะที่งานทุกๆชิ้นนี่โอ้โหกว่าเขาจะออกมาคือคือบางครั้ง
หายากขึ้นนะนะฮะ
ใช่ครับบางครั้งเราเราฟังเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า มันมันก็ทำง่ายๆเพลงไม่เห็นจะยากอะไรเลยนะฮะแต่แต่ความเป็นจริงแล้วมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะดังนั้นมันก็เลยทำให้ เอ่อเหมือนผมมาเรียนหนังสือใหม่เลยที่สนามหลวงนะครับตอนนี้ก็ทำอยู่ที่สนามหลวงมาประมาณสามปีนะครับเกือบเกือบสามปีก็
อืม อืม
ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามีความสามารถที่จะทำค่ายเพลงได้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยแม้แต่น้อยนะฮะยังยังต้องเรียนอีกเยอะ
อืมแล้วอย่างศิลปินในค่ายของสนามหลวงเองนี่
ครับ
คุณเต็ดเป็นคนเฟ้นหาหรือว่าเขาเดินเข้ามาเองหรือว่าช่วยกันยังไงฮะ
ในช่วงแรกเนี่ยก็ก็จะเป็นทั้งสองแบบนะฮะคือเดินเข้ามาด้วยแล้วก็แล้วก็เฟ้นหาด้วยแต่ว่าณวันที่ผมเดินเข้าไปทำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเริ่มต้นจากการที่ ดูจาก กอง demo ที่ที่กองอยู่ที่ออฟฟิศก่อนว่ามีใครส่งเข้ามาบ้างเราก็ช่วยกันคัดซึ่งก็เยอะครับแล้วก็มีเข้ามาทุกวันนะฮะ
เยอะมากเลยฮะ เฮ้ยคนอยากเป็นนักร้องกันเยอะนะ
ใช่ฮะใช่ฮะแล้วก็บวกกับเมื่อมีผู้คนที่รู้ว่าผมมาทำงานที่สนามหลวงก็บางคนที่รู้จักเราอยู่แล้วก็เริ่มเดินตามเข้ามาเอาเพลงมาให้ฟังอะไรก็ตามแต่ในขณะเดียวกันเราก็เริ่มพยายามที่จะ สร้าง create ศิลปินขึ้นมาเองเลยนะฮะเริ่มต้นจากศูนย์เลยเพราะว่า มันเหมือนกับบางบางอย่างที่เราอยากทำก็ไม่มีคนเดินเข้ามาที่เป็นแบบนั้นนะฮะ
อืมอืมอืม
ซึ่งตัวอย่างในยุคแรกตัวอย่างของศิลปินที่เขาทำงานเสร็จหมดแล้วแล้วเขาเดินเข้ามาหาเราเลยก็อย่างเช่นไทเทเนียม
ไทเทเนียมอืม
ที ทู Warship นะฮะหรือว่ากลุ่ม
อ่าพีทูวอชิปที่มีจอมยุทธเนี่ยดังๆนะ
อ่าใช่ครับหรือว่ากลุ่มพวก No More Belt ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
อืม อืมอืม
ปอย Portrait อะไรพวกอย่างนี้นะ Sleeper One อะไรอย่างเงี้ยนี่คือคือเขาทำงานของเขาเรียบร้อยอยู่แล้วแล้วเขาเดินเข้ามา
เข้ามาแล้วกูจะโชว์ให้ดูกับความเป็นไทยอยู่ Keep your hand high Keep your motherfucking hand in the sky ให้ทั่วโลกเขาได้รู้ว่าคนไทยนะ in the place กูรู้ว่ามึง can feel that fucking bass ไทยนะบอกกรุงเทพว่ะถ้ามึงไม่พอใจอะไรไม่ต้องเกรงใจก็เดินออกไปจากประเทศซะนี่นะเมืองกู This is how we do อย่ามาแหกตากู หลักวิชา ในตำรา กันท หนึ่ง นั่นก็คือ การทำใจให้สงบ รวบรวมลมปราณให้ดี เคล็ด ลับวิชา ในตำรา ทั้งที่เหลือ คือคิดดีทำดีพูดดีเท่านี้ได้ดีแน่นอน ฉันไม่ใช่คนที่เธอเคยบอกรัก ฉันไม่ใช่คนที่เธอเคยหวังดี ฉันไม่ใช่คนรักเธอในวันนี้ ลืมฉันสักทีสักที จะได้ไหม เปิดหัวใจสู่ทางเดินใหม่ ที่ไม่มีฉันเก็บเพียงความทรงจำเอาไว้
พอมาในยุคหลังที่เราเริ่มเริ่มสร้างงานจากศูนย์เนี่ยนะฮะก็ที่ชัดเจนที่สุดก็คือลุลา
เริ่มตามหา อ่า ลุลาลุลานี่คือเราเริ่มเขาจากศูนย์
นะฮะ เรา จากศูนย์เลยครับคือคือวันแรกที่เรารู้จักลุลาเนี่ยลุลาเขามาเป็นนักร้องรับเชิญให้กับอัลบั้มหนึ่งของเราคือเขาลองมาร้องเพลงแบบสไตล์บอสซ่านะฮะแล้วเราพบว่า โอ้น้องคนนี้ร้องเพลงดีมากแล้ว
เสียงจะแบบสูง
ใช่แต่ทำไมไม่มีคือแต่เขาเป็นคนที่ไม่มีใครสนใจไม่ไม่ได้มีแววว่าจะได้เป็นอัลมีอัลบั้มเป็นของตัวเองอะไรอย่างนั้นเลยเราก็เลยงั้นเรามานั่งพูดคุยพูดคุยกันเลยแล้วที่ว่าเริ่มต้นจากศูนย์ก็คือก็เริ่มต้นจากศูนย์จริงๆฮะลุลาอยากร้องเพลงแบบไหนเพลงอะไรแบบที่ลุลาชอบลองมานั่งฟังกันดูถ้าเป็นแบบนี้แล้วโปรดิวเซอร์ที่เหมาะกับลุลาน่าจะเป็นใครนะก็นั่งคุยนั่งคิดก็ตายโตนโซฟามาก็เอาโตนโซฟามานั่งคุยกับลุลาคุยกันเหมือนซักประวัติชีวิตเลยเหมือนกับให้ลุลาเขียนเรื่องสั้นขึ้นมาเลยว่าเพราะลุลาอาจจะยังไม่ใช่คนที่แต่งเพลงได้แต่เขาแต่เขาเล่าเรื่องได้เขามีเรื่องแบบนี้เขามีเรื่องแบบนั้น
อืม อืม
แล้วก็โปรดิวเซอร์ก็ไปหานักแต่งเพลงหรือแต่งเองนะเพื่อให้ได้เนื้อหาที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่ลุลาเขาอยากจะพูด
อืม
จนออกมาเป็นอัลบั้มทั้งอัลบั้มดังนั้นเนี่ยอัลบั้มชุดนี้มันจึงเป็นงานที่มันมีความ พิเศษตรงที่ว่าอย่างแรกคือมันเริ่มจากศูนย์จากพวกเราทั้งหมดที่สนามหลวงอย่างที่สองก็คือมันเป็นเพลงที่ทุกเพลงมันเหมาะสมกับลุลาหมดเพราะว่าวิธีคิดวิธีทำมันทำแบบนี้มันไม่ใช่ว่า
อืม
พอพอลุลามาร้องมานั่งอยู่แล้วเราก็ไปเลือกเพลงที่มีอยู่ในโกดังมันจะไม่ใช่มันมันมันพอมันพอมันเป็นอย่างนี้มันก็เลยทำให้ชุดนี้ค่อนข้างสำเร็จมันคล้ายๆกับเรา
เราก็หาเพลงให้เขาอยู่แล้วอืม
เหมือนกับได้ประกาศนียบัตรใบแรกอะฮะหลังจากที่ทดลองเรียนทำงานที่สนามหลวงนี้มา
อืมแล้วมองดูแล้วทิศทางจะไปได้ดีไหมฮะหรือว่ายังต้องขับเคี่ยวกันต่อไป
ครับ ในในสเกลที่สนามหลวงทำเนี่ยตอนนี้เราก็เริ่มปรับโฟกัสให้ชัดเจนยิ่งขึ้นจากเดิมทีที่เราทำงานทุกรูปแบบใครเดินเข้ามาถ้าเราเห็นว่าเหมาะสมเราทำหมดไม่ว่าจะดนตรีแนวไหนแล้วเราก็พบว่ามันอาจจะไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมมติอย่างไทเทเดินเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วไปอยู่แกรมมี่ฝั่งฝั่งแกรมมี่ใหญ่เลยก็ได้นะก็ไม่เห็นจำเป็นต้องอยู่สนามหลวงเลยดังนั้นสนามหลวงน่าจะมี
แกรมมี่ก็ได้อืม
ทิศทางอะไรบางอย่างที่ชัดเจน ซึ่งตอนนี้ก็ก็ก็สรุปกันอยู่ที่แถวๆเป็นเป็นเพลง เราเรียกว่าเป็น trendy pop นะฮะคือเป็นเพลง pop ที่คนกรุงฟังหน่อย ก็ก็สไตล์เหมือนลุลาดูบาดูอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งน่าจะเป็นทิศทางที่ทำกันไป
อืมอืม
กับอีกอันหนึ่งที่จะเป็นธุรกิจใหม่ของสนามหลวงซึ่งซึ่งตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะรายการนี้ก็อาจจะเป็นรายการแรกที่พูดถึงก็คือการทำ showbiz นะฮะคือเราพบว่าความถนัดของผมอย่างหนึ่งก็คือการการ
อืม
create กิจกรรมที่มันเป็น
เหมือนกับตอนทำ Fat Face อย่างนี้ใช่ไหม
เหมือนตอนทำ Fat Fest อย่างเงี้ยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยสนามหลวงก็กำลังจะทำงานใหญ่ขึ้นมางานหนึ่งชื่อว่า Big Mountain Music Festival นะฮะความตั้งใจก็คือเราจะให้มันเป็น
อืม
Music Festival ที่ใหญ่ที่สุด